ห้า
ดีปีใหม่เด้อ
สี่ สาม สอง action จ้าสบายดีพบกับพวกเรากับทีมงาน
ใครเลยใครเลย
แจกทีมงาน
ใครเลยใครเลย เอาสบาย
สบายดีปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่เนาะพี่น้อง
เอาหนึ่งสองสามสบายดีปีใหม่ สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนเนาะอยู่ตัวอยู่ ฝั่งลาวฝั่งไทยแต่ก็ต่างประเทศเนาะตูเนาะ เอาอวยพรดูตู้อวยพรดู
พรปีใหม่บ่
แมน
ข่อยก็ว่าบ่เป็น
เอา
ปีใหม่นี่ก็ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้ออันช่วยไปนั้นปีเก่าเด้อ
สาธุสา
มีแต่ร่ำแต่รวยพบแต่แล้วอันนั้นนะ
สิ่งดีๆเนาะตู้เนาะ
สวยๆงาม
สิ่งดี
ร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อบัดบัดนี้นะปีใหม่ ปี สองพันเท่าไหร่บัดนี้
สองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ภาษาลาวนะสองพันสาม
สามเนาะ
แมนแมนแมน
เอากว้างชิวาไหน
คุณคุณกว้างคุณมีอะไรจะอวยพรไหม
คุณจะว่า
คุณมีอะไรจะจะอวยพร เอฟ ซี เรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าคนไหม
ขอบใจพอดีหลายเด้อ แล้วก็มาดิสงกรานต์ปีใหม่
ขอบขอบใจเขาต้องยกมือไหว้ครับเออท่านตัวเนาะ
มึงนี่ว่า
อายุแค่ตู้ใต้เจ้ากันจะมีคำว่าเจ้ากันยกในตู้ใต้อ่ะตู้ใต้ครับ
ขอบใจหลายๆเด้อที่ที่ติดตามเนาะ เดี๋ยวมายังดู
มา มาอวยพรนะ เอฟ ซี ที่ที่ตามเฮาที่เขามาเบิ่งเฮาไหนมีสุขภาพแข็งแรงนะกัน เฮาสิมา มารีวิวนี่แหละตู้มารีวิวสถานที่อัน ทั้ง บ้านหรือว่าเรือนเพื่อนหรือว่าบ้านเจ้าของโรงสีเพิ่นจัดงานใหญ่ให้เราวันนี้ ให้ทีมงานใครดีวันหนึงเพิ่นว่า
ครับผม
อ่าเพิ่นก็เลยให้ตู้ตู้ตู้ชิดตู้ใต้ตู้พ่วงตู้ยุงนี่ เต็มที่เพิ่นว่านะ
เต็มที่เนาะ
เต็มที่เต็มมือเรียกต่อได้พรุ่งนี้ทำงานต่อ
ได้อยู่ว่า
ไปคือเก่าดิ
แม่น
โอ้ยคนโอ้ยตอนนั้นผมอยากย้ามวน
เออขอขออวยพรก่อนเนาะอวยพร
อวยพร
ที่ครับสบายดีแค่นึงเด้อ อ่าขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เอฟ ซี บ่ว่าอยู่ฝั่งลาวโดยเฉพาะฝั่งไทยเพื่อนบ้านเฮาเนาะคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็แม่น
แม่นอยู่
ทางพี่น้องฝั่งไทยเฮาเบิดเนาะทุกใต้ทุกยงทุกกว้างเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้อ่าอย่าเจ็บอย่าจนเนาะปีใหม่ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสามเนาะพยาธิโรคค่าก็ถือว่าเบิดแล้วเนาะอ่าถือว่าโควิด
ทุกข์หายโศกว่า
โควิดก็บ่มีแล้วเนาะขอให้ทุกคนร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับอ่าผู้ใดที่เดินทางเนาะที่จะกลับบ้านหรือว่าเฮ็ดเวียกอยู่ห่างไกลจากพ่อแม่จะกลับบ้านไปอ่า อ่าขอพรหรือว่า รดน้ำดำหัวพ่อแม่ก็ขอให้อ่าระมัดระวังเนาะด้านการขี่รถขี่ล่างบ่กินดื่มก็ให้มีสติเนาะให้ทุกคนมีสติมี
เมาเว้ย
แม่นเพราะว่าถ้าเอามีสติแล้วก็ เหตุมันก็สิบ่เกิดเนาะเฮาเมาเฮาก็นอนเนาะเฮาบ่ไปต่อเนาะแบบนั้นเนาะเอาขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อสา
สาธุ
ธุ เอาอันนี้
นี่อย่างหนึ่งคอยสิผากเด้อ
เออผักผัก
ผากถึง เอฟ ซี หรือว่า
ช่องน้อยบ่
มันว่านั่นแหละให้ออกให้ซอยชื่อได้อย่าชื่อแต่อันนี้อย่ากินแต่ละ
อย่าตูดอย่าอย่าพากันตูดไหล
อย่าสู้ไรจังซั่นเนาะพี่น้อง
อย่าพากันตูดไหล
ตู้ตู้เด้อตู้ได้บ่
เอาตู้
แม่ซอยหมูออกเลยเด้อ
มานี่มานี่สิรีวิวได้เพื่อบ่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
โอ้ยเจ้ากันเนาะ
บอกมันถึงแน่
เอาเฮาสิรีวิวเนาะตู้เนาะรีวิวว่าเฮาสิลิ้นเนาะเพราะว่าลิ้นสงกรานต์อยู่ประเทศลาวมีอย่างแน่นะเนาะตู้เนาะเพื่อให้ประเทศลาวกับอีกอย่างกับเฮาก็อยู่อยู่อยู่บ้านนอกแน่เนาะเว้าตรงๆเนาะเฮาก็อยู่เขตนอกเนาะตู้เนาะชนบทว่าซั่นแหละบ่ได้อยู่ในถนนใหญ่
มีน้ำแล้วบ่ สงกรานต์อย่างแน่มีน้ำมาอยู่
เอา เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันตู้เอาแวบแวบเอาเนาะตัดมา สบายดีบ่าวเวียง
โดยสบายดีเนาะ
บ่าวเวียง Channel กะ
โดย มื้อนี้ก็มา กินอยู่เฮือนตู้ชิดเนาะ
อ่า
เพิ่นจัดงานพี่น้องเอ้ย
อยู่กับทีมงานใครดีแล้วตู้เนาะอ่า
แม่น ก็ได้มาร่วมงานกับทีมงานค่ายเดอยู่ที่เฮือนเพิ่นเองพี่น้องเอ้ย
อ่าเอาเป็นเกียรติอะไรตู้เนาะมัวน้ำกันตัวว่าคำคูณน้ำกันเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาเนาะเดี๋ยวชิไปรีวิวก่อนเด้อตู้เด้อ
โดยโดยโดย
ไปรีวิวก่อนเนาะเอามีอย่างแน่ตู้ใต้เอ้ยป้ามันยังทางหลังอ่ะนะ
จะว่ายน้ำอยู่แล้วนี่
อ่าสระว่ายน้ำเนาะภาษาเพื่อนบ้านเราก็เนาะ กะว่าคล้ายๆอันเดียวกันเลยเนาะ สระว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำมันบ่เป็นไงของสาวพรนี่เดียวเฮ้ยเนาะ
จังว่า ลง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 นู่นหาเจ้าน่ะตู้ ลงลงให้ เอฟ ซี บังนู่นหา ไป
สิให้บ่ลงลงให้คนลงบ่เนี่ย
ลงโลดลงโลดได้อยู่ดอก
ยังไงตู้
ลงไปลงไป
โอ้ยจะตกได้ข่อย
อ่า เป็นไงตู้เอ้ย
ตักกะเลี้ยตัวผู้ซึกเย็นนี่เลย
อืม
ลงมาตู้ใต้มาล่างหำไหม
อ่านพูดไม่พออีกแล้ว อ่าเนาะกะเป็น
พ่อนะหำเนี่ยพ่อพ่อนะ
เป็นเป็นเป็นการนาถ้าภาษาลาวนี่เป็นการคำว่าหำเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนะมันจะเป็นคำสุภาพที่ผู้ใหญ่เรียกเด็กนะครับ ครับเพราะว่าอ่า แต่ฟังเพื่อนบ้านเราอาจจะฟังแล้วดูอ่าไม่เพราะไม่สุภาพแต่ว่าฝั่งลาวเขาจะเรียกเด็กผู้ใหญ่ที่มีอายุเรียกเด็กกว่าเขาจะเรียกอย่างนี้ครับสำหรับผู้ชายเขาจะเรียกว่าหำนะครับขอโทษด้วยครับ อ่ะเนาะเดี๋ยวเขาจะมาพามาเบิ่งเนาะว่า อันนี้ก็หนาอย่างหนาเฮือนหนาบ้านเนาะว่าซั่นซะ เออทั้งหุ้นกับลิ้นคือกันเนาะทุกคนเนาะ ทางนู้นก็เล่นเหมือนกัน อันนี้เขาจะพามาเบิ่งอยู่หน้าเฮือนเขาเนาะเอามาลิ้นเออ สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะในหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าคนเนาะว่า อ่าตู้ซิดจะพามา มาเบิ่งว่าประเทศลาวเฮาเนาะแต่ว่า เฮาลิ้นปีใหม่กันจังใดลิ้นสงกรานต์กันจังใดเนาะเพราะว่า อ่าสงกรานต์ปีใหม่ลาวกับปีใหม่ไทยเฮาก็อยากซ้ำๆกันเนาะตรงกันว่าซ้ำมือเดียวกันเนาะ อ่ากะขาดบ่ได้กะแม่น เบียร์ลาวเนาะทุกคนเนาะ เบียร์ลาวเบียร์ของคนจริงใจตัวยุงเอ้ยมารีวิวนำหน่อยกว่า ตัวยุงอยากป้าข่อยแล้วอยากป้าข่อยเฮ็ดเวียกผู้เดียวละบาทนี้เนาะ
ก็อยากเข้าได้นี่นะผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า ผมไป
สนับสนุนโดย
เคยเล่า
เบียร์ลาวเบียร์ของคน
หรือว่า
จริงใจ
เบียร์ลาวเนาะพี่น้องถ้าเป็นภาษาฝั่งโน้นก็จะ อ่านว่าเขยลาว
เคยลาว
สนับสนุนเลยเบียร์ลาวขาดบ่ได้ดิพี่น้องนี่นะ
เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งทางนั้นเนาะทุกคนเนาะเอาตู้ใต้ตู้ยุงไปพาไปเบิ่งแน่ว่า
ไม่ได้แล้วคอยจะไปให้เขาเขาอยากเข่าแห้ง
อ่า เอาว่าว่า
โอ้ยหิวเข่าไม่ได้กินแต่เช้าหู
ว่าเด็กน้อยเขา
เพิ่นหิวข้าวตัวยง
อันพักเขาเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังให้เขากินเนาะทุกคนเนาะ เอาลืมตู้มาไปก่อนตู้บาทหนึ่งอ่าลืมลืมอ่าขอบใจทางอ่าเจ้าของโรงสีเพิ่นเนาะเพิ่น แปลกบ่เขาคือนุ่งเสื้อสีเดียวกันตู้
ตรงนี้นะ
สีขาวนี่
ข่าวสะอาดได้ตัว
เพราะว่าเจ้าของโรงสีเพิ่นชื่อให้เฮาปีใหม่
เออแมนแมนเพิ่นชื่อไอ้บ้านนี่เนาะ
แม่นเฮาก็ขอบใจเพิ่นเนาะเฮาขอบใจเพิ่นแหละ
มีสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวย
แม่นร่ำรวย
หาเงินนะครับให้เพิ่นได้วันนี้นะ ผมช่วยกันไปปีเก่าเด้อ
แม่นเนาะเพราะว่าเฮากะ เพิ่นสนับสนุนเฮามาตลอดเนาะ
แม่นเต็มเต็มที่นะสนับสนุน
นั่นแหละขอภาวนาให้ช่องเฮาโด่งดังมีรายได้เฮาจะตอบแทนเพิ่นเนาะตุเนาะแล้วขอบใจ เอฟ ซี แหละ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนั้นอยากให้เฮาดังอยากให้เฮามีรายได้ตลอดเพิ่นว่าให้เฮาอดทนไปก่อนเด้อเพิ่นว่านะ
ว่าให้สู้ติ
แม่นแล้วเฮาก็สิ
เอากติสิสู้เนาะ
ขอบใจเนาะสิเอาอัน
ที่ให้กำลังใจ
คำอวยพรที่เพิ่นอวยพรให้เฮาเนาะอดทนเนาะว่าซั่นเนาะไปตู้ไปย่างไป
ไปไปตัวหอย อ่ะไป พาไป
ปลาตู้หอยแว่นเจ้าน่ะคือ คือแมงน้ำมวก
โอ้ยดูดิไม่ได้กินข้าวแต่เช้าก็ได้เลย
อ่าเนาะอ่าเดี๋ยวชุดจ้อย่างพาพากันย่างไปก่อนเด้อ อ่าสบายดีบักหำน้องล่ะทำแพง
มีดเขาเด้อห้องโอ้โหนั่นเด้อ
สบายดีเนี่ยเนาะสบายดี เอฟ ซี เนี่ยเด้อ
บายดีเนาะ
อันนี้เป็นยังอันนี้
แต่ว่ามือเขายังบ่ว่างเนาะ หัวเป็ดอยู่
โอ้
เสียบคนเก่า
เบ็ดบอกบักหำอันนี้ฮะ
เป็ดเป็ด
สิเฮ็ดอะไรกินน่ะนี่
หลายแนวอยู่
อ๋ออ้าวจ้าสวัสดีเด้อทุกคนจะขอพูดไทยด้วยเด้อขออนุญาต อันนี้เราจะ อันนี้เป็ดนะครับนี่คือ เนื้อเป็ดหรือว่าสิ้นเป็ดเราจะเอามามาทำ เราจะเอามาทำเป็นเลือดกินเขาเขาเรียกว่าเลือดแปลงเป็ด อ่าพี่น้องฟังนั่นจะมีหรือบ่เฮาบ่ฮู้เนาะแต่ว่าทางนี้โอ้ยฮิตกินกันหลายทางนี้ เนาะขาดบ่ได้ก็คือ ถ้าเลือดแปลงเป็ดกับกับเบียร์ลาวนี่เคยลาวนี่อุ้ยสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ไปทางนั้นไปทางใดนะตู้ไปพาพายางไปเบิ่งอีกไป
ไปเบิ่งแล้วผมเบิ่งมาแล้วยังบ่แล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยว จะค่อยพาไปเนาะเอ้า อ่าไม่ครัวไม่ครัวได้นี่เนาะปลานางผ้าของตู้ชิดเด้นี่เด้อ สบายดี เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
อันนี้สิมาเห็ดปลาเผาปลานิล
อืมปลาเผาเนาะปลานิลโอ้ทีมงานค่ายดีจัดเต็มมาลีมื้อนี่
แม่น มาเห็ดหัวสีไข่หยัดใส่หรือว่าตะไคร้หยัดใส่
อืมตะไคร้หยัดใส่บ่
แม่น ว่ามื้อนี้เป็นวันครอบครัวมื้อนี้เป็นวันครอบครัวเฮาสิมากินแบบครอบครัวมื้อปีใหม่อะนะ
อืม
วันสงกรานต์นะปีใหม่ลาว
โอ้ย อ่าปลาตัวบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องนี่ฝ่ามือข่อยเนาะทำฝ่ามือพุ่นแหละไป
ขามันนะ
จะพามาเบิ่งเนาะเพิ่นป้าเป็ดเพิ่นครัวแล้วบ่ล่ะ
สวัสดี
จ้าสำนี่เนาะอ้าวสบายบายดีบ่าวงเดือนเด้อ บ่าวงเดือน Channel เนาะอันนี้เนาะฝากนำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามมาเด้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าที่เด็ดก็คือนี่ล่ะเลือด
บ่ ติดแดงเด้อบ่ติดแดงบ่
เลือดเพราะว่าเขาจะเอามา ทำกินเลือดแปลงเนาะ เขาบ่ฮู้ว่ายันช่อง YouTube เพิ่นแบนบ่แต่ว่าเขาจะลองเอาลงเบิ่งถ้าเพิ่นแบนเขาก็สิลบออกเนาะ
ตัว
อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้
ใส่ปลาใส่ปลาใส่ไปเลย
อืมใส่ปลาเนาะอู้ใส่ปลาว่าซั่นเนาะ เขากำลังก็สิเริ่มเนาะกำลังสิเริ่มมาซั่นซะพี่น้องหากระแต้งกินข้าวเที่ยงเนาะตอนนี้นะ เพราะว่า อากาศก็ร้อนหลายทุกคนก็ลิ้นปีนี้ก็คือสิม่วนอยู่ว่าพยาธิก็บ่มีเนาะโควิดก็บ่มีว่าซั่นซะ แต่ละคนเนาะอ่า
สงกรานต์
พากันสามัคคีเนาะ ปีนี้ก็เป็นปีที่แบบว่าง่ายๆกะ ซ้ำว่าเขาปล่อยออกแต่คุกเนาะทุกคนเนาะแม่นบ่ตัวยง
แม่นอยู่
จักปีแล้วบ่ได้ลิ้นนี่ สามสี่ ปีเนาะแต่โควิดมาเนาะ
โอ้ยคนกั้นอยู่
อืม
ยังดิ้นจ่อยๆอยู่
อืม ข่อยย่านแนวเดียวเนาะตัวเนาะ
ย่านหยัง
ย่านกลัวโควิดเนี่ยข่อยย่านแนวเดียวตัวเอ้ยย่านบ่มีเงินตัวเอ้ย
แม่น แม่นทีเนี้ยบ่ได้ย่านอย่างนะโควิดโคอย่างผมบ่ได้ย่าน
เออ อ่าเอาเนาะตัวเนาะไปต่อเนาะเขาจะพาไปรีวิวเนาะ เฮากะมีมอไซค์หลายเอ้านี่กับตู้ใต้กับย่างห้วนไปห้วนมานี่แหละถ้ากินข้าวเพิ่นว่า
ทีมข่าวคือจะยงแล้ว
เดี๋ยวข้าวเออแต่ยุงก็บ่ได้กินจักเทื่อเนาะเพิ่นว่าเนาะ กะ ข้าวๆเนาะทุกคนเนาะกะสิประมาณนี้เนาะ ปีใหม่ลาวเฮาเนาะกะสิ ก็จะว่าคล้ายๆกันอยู่บ่เนาะกับอ่าทางอ่าปีใหม่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะหรือว่าฝั่งไทยประเทศไทยว่าซั่นซะ อ่าบ้านตู้ชิดแล้วก็บ้านอ่าทีมงานค่ายดีก็สิอยู่ติด อยู่บ้านนอกว่านซะเนาะทุกคนอยู่เขตชนบทเนี่ยมันก็ มันก็จะอ่า จะบ่มีแต่ขี้ฝุ่นจะเป็นถนนที่บ่แม่นถนน ถนนยางถนนอันนั้นเนาะคอนกรีตเนาะถ้าบ่มีเนาะ เบิ่งเบื้องนั่นเล่นกันแล้วเนาะทางโหอ่า กะสบายดีทุกคนอีกเทื่อนึงเนาะเอา อ่าตุชิตก็ได้ไปอ่า รีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะให้พี่น้องให้ทุกคนเบิ่งว่าการลิ้นปีใหม่อยู่ ประเทศลาวอยู่เขตนอกเขตชนบทเนาะแต่บ่ได้อยู่เขตเขตในเมืองเนาะว่าจะเป็นแนวใดนะทุกคนแต่ก็ ถ้าถ้าในเมืองก็อาจจะคล้ายๆแบบเดียวกับอยู่ ประเทศไทยเนาะอยู่ แถวถนนข้าวสารนี่ยังก็อาจจะคล้ายคือกันเนาะทุกคนเนาะ ตุชิตกะไทยให้เบิ่งคร่าวๆเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดตุชิตกะ ขอขอบใจเด้อขอขอบใจและขออนุญาตถ่ายมือเดียวนะเพราะว่าบ่ได้ตั้งกล้องเนาะ ตุชิตขอขอบใจเด้อขอบใจพ่อแม่พี่น้องขอบใจทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเนาะ ขอบใจหลายๆขอบใจทุกคอมเมนต์ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง ไอ้น้องหรือว่าหมู่คู่ทุกคนเนาะที่ กดอ่าติดตามกดคอมเมนต์มาให้กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ อ่าคอยอ่าแนะนำตลอดสิ่งใดที่ทีมงานค่ายดีเฮาเว้าเว้าผิดหรือว่าว่าจาบ่สุภาพเพิ่นก็ได้อ่า ได้แนะนำเนาะตุชิตก็ขอขอบใจหลายๆก็ขอบใจ อ่าใน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนเนาะที่เข้ามาติดตามเด้อทีมงานค่ายดีเฮากะสุดท้ายท้ายสุดกะปีใหม่ปีนี้เนาะปีสองพันยี่สิบสามขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยเนาะบ่เจ็บบ่จนเนาะขอให้ทุกคนนะ ลิ้นกินแบบให้ม่วนเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับปีปีใหม่สงกรานต์สองพันยี่สิบสามขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ เดินทางก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยสุดท้ายท้ายสุดตุชิตขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกคน